ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา นะครับ ด้านวิชาการนี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษา โดยเฉพาะในในหน่วยงานโรงเรียนเนี่ย ความท้าทายที่จะเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของเอ่อความเปลี่ยนแปลงของเอ่อโลกปัจจุบัน ความเปลี่ยนแปลงของหลักสูตรต่างๆ ที่ให้ทันสมัยตลอดเวลา ให้ตรงกับความต้องการของชุมชนสังคมและประเทศชาติ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้อง เรียนรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนี่คือความท้าทายเรื่องหลักสูตรต่างๆ ที่จะต้องพัฒนาให้ทันสมัยนะครับ สมรรถนะหลักเนี่ยเราจะมีทั้งหมด ห้า สมรรถนะนะครับ สมรรถนะในเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านที่สองนี่ก็เป็นสมรรถนะเกี่ยวกับเรื่องของการบริการที่ดีนะครับ และเรื่องสมรรถนะที่สามเป็นการสั่งสมความเชี่ยวชาญเฉพาะงานในหน้าที่นะครับ สมรรถนะที่สี่การยึดมั่นในความถูกต้องตามหลักจริยธรรมคุณธรรมนะครับ แล้วก็สมรรถนะที่สุดท้ายคือการทำงานเป็นทีมนะครับ แต่ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยถ้าถ้าตัวผอ.เองที่อยากจะให้เกิดขึ้นมากๆก็คือในเรื่องของการทำงานเป็นทีม
ถ้ามาอยู่ที่นวลนรดิศนะคะ ก็คือที่นี่จะโดดเด่นเรื่องความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นการทำงานที่นี่จะใช้ในระบบของทีมเวิร์กไปด้วยกัน ไปได้ไกลนะคะ
จะต้องมีนะคะก็คือสมรรถนะในการสื่อสารนะคะเพราะว่าอย่างตัวดิฉันเองนะคะดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะคะเราจะต้องนำนโยบายของท่านผู้บริหารนะคะ ลงมาสู่ผู้ปฏิบัติก็คือคุณครูนะคะเพราะฉะนั้นการสื่อสารนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะที่เราจะพูดยังไงกับคุณครูนะคะให้เกิดความเข้าใจตรงกันแล้วก็สามารถปฏิบัติได้อย่างสำเร็จนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นในในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้เกิดความเสมอภาคก่อนในเบื้องต้นเนี่ย เราก็จะให้ความสำคัญก่อนอกับสาระหลักนะครับในโรงเรียนเราจะมีการเรียนการสอนในแปดสาระหลักนะครับเราก็จะให้ความเสมอภาคในทุกๆสาระนะครับเพราะความสำคัญความ โดดเด่นของแต่ละสาระจะไม่เท่ากันในเรื่องของการบริหารงบประมาณก็ดีเราก็จะใช้หลักความเสมอภาคนะครับให้ให้เท่าเทียม นะครับแล้วก็เป็นไปตามเนื้องาน นะครับ ส่วนคุณภาพเนี่ยก็จะเป็นไปตาม บริบทของความแตกต่างระหว่างบุคคลในสาระใดที่มีการพัฒนาคุณภาพต่อยอดที่ดีเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญและที่สำคัญที่สุดในเรื่องของความเป็นเลิศเนี่ย นะครับเราก็จะต้องมาดูบริบทของนักเรียนเป็นสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ คนใดที่เป็นไปตามศักยภาพทางด้านวิชาการก็ส่งเสริมศักยภาพทางวิชาการ ศักยภาพทางด้านกีฬาศิลปะดนตรีก็จะส่งเสริมอย่างหลากหลายออกไป
นะคะในประเด็นแรกค่ะขอพูดเรื่องการพัฒนาเพื่อความเสมอภาคในการจัดการศึกษาก่อนนะคะ เป็นที่ยอมรับเลยค่ะในปัจจุบันไม่ว่าทั้งในทางรัฐบาลเองนะคะก็มีนโยบายมาซึ่งเป็นนโยบายหลักเลยนะคะว่าจะส่งเสริมความเสมอภาคในทางของโรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมเองค่ะเราเองพยายามที่จะผลักดันนะคะให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้รับความเสมอภาคและได้รับโอกาสทางการศึกษาทุกคนโดยอย่างยิ่งนะคะเด็กเราเนี่ยได้ทุนการศึกษานะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือจากภาคีเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่านะคะแล้วก็องค์กรต่างๆภายนอกนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีต่างๆในส่วนของประเด็นในการส่งเสริมความเป็นเลิศนะคะโรงเรียนเองนะคะก็ได้เริ่มจากการที่เราจะสำรวจจากความต้องการและความจำเป็นนะคะของทางนักเรียนและผู้ปกครองค่ะเมื่อเราทราบความต้องการจำเป็นของผู้ปกครองแล้วนะคะเราก็จะมาประชุมนะคะวางแผนดำเนินงานเพื่อที่จะพัฒนาในส่วนที่ผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยต้องการเพื่อที่จะพัฒนาเด็กของเราเนี่ยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพได้สมวัยตามศักยภาพของทุกๆคนค่ะ
นโยบาย Learn to Earn นะคะเป็นนโยบายที่เหมาะสมกับผู้เรียนในยุคนี้มากๆ ทางโรงเรียนนะคะก็ได้จัดทำหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรทวิศึกษานะคะเข้ามาให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งโรงเรียนเรานะคะก็ได้รับความร่วมมือจากสถาบันปัญญาภิวัฒน์นะคะในการเปิดหลักสูตรนี้นะคะในขณะที่ฝึกงานนักเรียนก็มีรายได้ในระหว่างเรียนด้วย จะเห็นได้ว่านโยบาย Learn to Earn นี้นะคะทำให้นักเรียนได้ออกแบบทักษะชีวิตของตนเองนะคะซึ่งนักเรียนเมื่อจบ การศึกษาในระบบทวิภาคีไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้วุฒิถึงสองใบนะคะ ก็คือวุฒิที่เป็นสายสามัญกับวุฒิสายอาชีพนะคะ ถ้าหากนักเรียนไปต่อในระดับ วิชาชีพชั้นสูง นักเรียนก็ สามารถนำวุฒินี้ไปสมัครได้ หรือนักเรียนอยากเรียนในระดับอุดมศึกษาก็สามารถใช้วุฒิในสายสามัญไปสมัครเรียนต่อได้
ในในโรงเรียนเนี่ยก็เจอปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น นะครับครูบรรจุใหม่เนี่ยอายุก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับครูทำงานมาสักระยะหนึ่งก็ห้าสิบการแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือ ทำอย่างไรคนสองกลุ่มจะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันกิจกรรม พี แอล ซี นะครับโดยเฉพาะในในกลุ่มสาระในในงานต่างๆเนี่ยทางโรงเรียนก็จะใช้กิจกรรม พี แอล ซี เป็นหลักนะครับส่วนกิจกรรมนอกเหนือจากตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ กิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้สองเจเนอเรชันนั้นสามารถที่จะ เข้ามา กล้าเข้ามาหากันก็มาคุยกัน
บริหารเองเนี่ยก็ได้ กระตุ้นค่ะให้คุณครูเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนและการนิเทศ โดยที่โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมเองเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีขนาดกลาง ไม่ได้มีคุณครูเยอะมากนะคะข้าราชการครูของเราเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ คน เพราะฉะนั้นทางผอ.เองนะคะก็ได้ให้คุณครูเนี่ยจัดตารางนิเทศนะคะ นิเทศคุณครูทุกคนค่ะที่จัดการเรียนการสอนเลยนะคะ เพื่อที่ให้คุณครูเนี่ยเห็นว่าทางฝ่ายบริหารเองเนี่ยเห็นความสำคัญนะคะ จากนั้นก็ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ค่ะ เข้ามาก่อร่วมด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันสะท้อนค่ะ สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้และร่วมกันพัฒนาการจัดการศึกษาต่อไปในอนาคตนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ได้รับผลการตอบรับค่อนข้างดีค่ะ คุณครูเองก็มีความสุขนะคะ ถึงแม้จะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกท่านก็ เตรียมนะคะ แล้วก็จัดการเรียนการสอนมาเพื่อรับการนิเทศเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็คาดว่าทางโรงเรียนเองก็จะส่งประกวดรางวัลเกี่ยวกับการนิเทศต่อไปในอนาคตค่ะ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนค่ะ
งานวิชาการนะคะก็ได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนทุกท่านนะคะได้นำ สื่อนวัตกรรมที่เป็น เอ ไอ นะคะเข้ามาจัดการเรียนการสอน อย่างเช่นคุณครูสามารถนำแอปพลิเคชันนะคะที่เป็นแอปพลิเคชันในการทำข้อสอบ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ให้กับคุณครูผู้สอนได้เลยว่า นักเรียนควรที่จะส่งเสริมในเรื่องอะไร หรือควรที่จะพัฒนาในเรื่องอะไร แล้วก็ทำให้คุณครูได้มีเวลาในการเตรียมการสอนหรือทำในเรื่องอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
ผลจากการสังเคราะห์การสัมภาษณ์ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาด้านการบริหารงานวิชาการเพื่อความเสมอภาคคุณภาพและความเป็นเลิศมีดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง มุมมองแนวทางการบริหารงานวิชาการในยุคพลวัตมุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรตามความต้องการของผู้เรียนโดยผอ.ขจรศักดิ์และผอ.ณัฐพัฒน์เห็นตรงกัน ประเด็นที่สอง การวิเคราะห์สภาพบริบทของโรงเรียนเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารงานวิชาการโดยผอ.ณัฐพัฒน์และรองวาสนาเห็นตรงกัน ประเด็นที่สาม ส่งเสริมให้ครูตระหนักถึงการวัดและประเมินผลที่หลากหลายเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนซึ่งมีรองวาสนาให้ความสำคัญกับประเด็นนี้ ประเด็นที่สี่ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาผู้ที่กล่าวถึงประเด็นนี้ได้แก่ผอ.ขจรศักดิ์ผอ.ณัฐพัฒน์และรองวาสนา ประเด็นที่ห้า การทำงานเป็นทีมการสื่อสารเป็นสมรรถนะที่จำเป็นในการบริหารงานวิชาการโดยทั้งสี่ท่านได้กล่าวถึงประเด็นนี้เหมือนกัน ประเด็นที่หก ส่งเสริมความเป็นเลิศที่มุ่งเน้นความแตกต่างของผู้เรียนซึ่งทั้งสี่ท่านมีความเห็นตรงกัน ประเด็นที่เจ็ด จัดสรรทุนการศึกษาจากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายเพื่อส่งเสริมความเสมอภาคให้แก่ผู้เรียนโดยมีผอ.ณัฐพัฒน์ได้กล่าวถึงประเด็นนี้ ประเด็นที่ แปด แนวทางการจัดการศึกษาตามนโยบาย Learn to Earn ลงสู่การปฏิบัติสู่สถานศึกษามีผอ.ขจรศักดิ์และรองพรสุดาได้กล่าวไว้ ประเด็นที่ เก้า แนวทางการเสริมสร้างทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียนโดยมีผอ.ขจรศักดิ์ผอ.ณัฐพัฒน์และรองพรสุดาได้ให้ข้อมูลไว้ ประเด็นที่ สิบ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยเทคโนโลยี ซึ่งมีรองวาสนาและรองพรสุดาได้กล่าวไว้ในการสัมภาษณ์นี้
สรุปมุมมองของผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาด้านการบริหารงานวิชาการเพื่อความเสมอภาคคุณภาพและความเป็นเลิศ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการมีวิสัยทัศน์ในการมองภาพรวมและมุ่งไปที่เป้าหมายในการบริหารงานที่เท่าทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนจึงใช้กลยุทธ์ในการบริหารที่แตกต่างกันตามบริบทของโรงเรียน เน้นการทำงานเป็นทีมเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการและมีมุมมองการบริหารงานที่แตกต่างกันออกไปเช่นผู้อำนวยการที่มีประสบการณ์มากกว่า สาม ปีจะเน้นการมองสภาพปัญหาและแก้ไขปัญหาเชิงลึกเพื่อดำเนินการบริหารจัดการ ส่วนผู้อำนวยการที่มีประสบการณ์น้อยกว่า สาม ปีจะเน้นการโน้มน้าวใจครูเพื่อสร้างความเข้าใจในบริบทของการทำงาน ถึงอย่างไรก็ตามการบริหารทั้งหมดมีเป้าหมายที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโรงเรียนเพื่อให้การบริหารงานวิชาการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยประสบการณ์ที่แตกต่างกันของรองผู้อำนวยการทั้งสองท่านจะสังเกตได้ว่ารองผู้อำนวยการที่มีประสบการณ์มากกว่า สาม ปีจะมุ่งเน้นการบริหารงานวิชาการเป็นไปตามกรอบของนโยบายกระทรวงศึกษาธิการจะมีภาพลักษณ์ที่สร้างความเชื่อมั่นทางด้านการบริหารวิชาการและรองผู้อำนวยการที่มีประสบการณ์น้อยกว่า สาม ปีจะมีแนวทางการบริหารงานวิชาการเชิงสร้างสรรค์และเน้นการจัดการศึกษาเพื่อให้เท่าทันเทคโนโลยี โดยภาพรวมในการบริหารงานวิชาการของทั้งสองท่านให้ความสำคัญกับสมรรถนะการทำงานเป็นทีมและการสื่อสารเพื่อประสิทธิผลของงานและภาพความสำเร็จของผู้เรียน